Honda City 1.5 SV Plus คันนี้เป็นโฉม Minor Change ปี 2019 นะครับ เป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น 1.0 Turbo นะผมโฉม GM6 คันนี้นะครับ บอกกันเลยนะครับว่าวัยรุ่นวัยทำงานนะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานราคาประหยัดผ่อนสบายๆ ผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับ เพราะว่าที่โตโต้คาร์เนี่ยตั้งราคาพิเศษมาให้เลยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ฟังก์ชัน ออปชั่นเต็มๆเลยนะครับ น่าใช้งานมากๆนะผมสำหรับสาวก Honda นะครับ คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกนะผมที่มาพร้อมกับความทันสมัยนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยนะครับเป็นโทนสีดำนะครับผมเบาะที่ได้จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณคอนโซลนะครับผมสวยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยได้เป็นตัว multifunction มาพร้อมกับ Paddle Shift แล้วด้วยนะครับ หน้าจอนะผมเป็นจอแบบ touch screen นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB AUX ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่ะมาถึงในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 117 แรงม้านะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยผ่านการ map การจูนมาก่อนนะครับผมคันนี้นะพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับ อ่ะใครสนใจนะครับผมคันนี้ขายอยู่เพียง 409,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0856785566 หรือเข้ามาทดลองขับมาชมคันจริงได้นะครับ search Google Map นะครับผมพิมพ์คำว่ารถมือสองโตออโต้คาร์สาขาบางบัวทอง ก็จะพบกับเราทันที แล้ววันนี้ผมพีโตออโต้คาร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ